เห็นคนมีรายได้เสริมหลักแสนหลักล้านจากการเป็นนายหน้าสินค้า จากการทำคอนเทนต์ทำช่อง แต่พอลองไปทำก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่อยากมีรายได้เสริม จนสามารถกลายเป็นรายได้หลัก ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอยู่ที่ไหน คุณก็สามารถมีรายได้แบบ Passive Income ได้ ห้ามพลาดคลิปนี้ เพราะไม่งั้นคุณอาจจะพลาดโอกาสไปตลอดชีวิต ผมมีเคล็ดลับมาฝาก คุณเสียเวลาฟังผมไม่กี่นาที แต่หลังจากนี้ไป คุณจะประหยัดเวลาไปตลอดชีวิต คุณจะมีเวลาให้คนที่คุณรัก มีเวลาเที่ยว มีเวลาพักผ่อน ไม่ต้องถูกกดดันจากเพื่อนร่วมงานอีกต่อไป เพราะนี่คือทางรอดไม่ใช่ทางเลือก ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าตั้งแต่ช่วงโควิด หลายธุรกิจล้มละลาย บริษัทปิดตัวลง ไล่พนักงานออก แต่กลับมีธุรกิจที่เติบโตพุ่งสูงขึ้น และสร้างรายได้ให้กับคนทั่วไปได้มา นั่นคือการทำออนไลน์ และวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึก niche ที่เกี่ยวกับการขายสินค้าดิจิตอลที่ทำเพียงครั้งเดียวขายได้ตลอดชีวิต มีทุนน้อยก็เริ่มต้นได้ ไม่ต้องสต็อกสินค้า ธุรกิจออนไลน์ตอบโจทย์ทุกวิกฤตเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นนายหน้า TikTok Influencer หรือสร้าง Digital Product ขาย ซึ่งกำลังเป็นที่ยอมรับและทำเงินได้อย่างมหาศาล สวัสดีครับทุกคน ผมอาจารย์กอฟฟี่ FG-ACADEMY จำไว้ว่าชีวิตปัจจุบันคือเส้นทางที่คุณเลือกในอดีต และวันนี้คุณกำลังเลือกที่จะก้าวไปสู่โอกาสใหม่ องค์ประกอบที่ผมใช้เลือกในการทำธุรกิจยังคงเดิมครับ คือ หนึ่ง ต้องเป็นออนไลน์ สอง ต้องลงทุนน้อย สาม ต้องง่าย สี่ ต้องสร้างรายได้แบบ Passive Income และธุรกิจที่มาแรงและสร้างรายได้อย่างน่าตกใจนั่นก็คือ การสร้างภาพระบายสีและสร้างสมุดขายแบบออนไลน์ เดี๋ยวคลิปนี้จะเล่าให้ฟังครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบชีวิตอิสระ ไม่ชอบเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ก็สามารถปิดคลิปนี้ไปได้เลยครับ เพราะสิ่งที่ผมจะนำมาให้ทุกคนดูนั้น จะมีสถิติที่น่าทึ่ง และเป็นทักษะแห่งโลกอนาคต บน Etsy สินค้าที่เป็นรูปแบบดิจิตอลและบน Amazon สินค้าที่เป็นรูปแบบสมุด สามารถทำกำไรได้อย่างมหาศาล เพราะว่าทำเพียงครั้งเดียว สามารถขายซ้ำๆซ้ำๆได้ ยกตัวอย่างสมุดเล่มนี้บน Amazon รีวิวค่อนข้างสูงถึง เจ็ดพัน กว่ารีวิว ซึ่งเป็นที่นิยมมากๆเลย ขายดีจนถึงปัจจุบันลงขายตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ จะสังเกตเห็นว่าแรงค์อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด เท่านั้น ถือว่าตัวเลขยิ่งน้อยยิ่งเป็นสมุดที่ขายดี ลองมาคำนวณสมุดเล่มนี้สร้างรายได้กว่า สองพันหกร้อย เหรียญ ตีเป็นเงินไทยประมาณ แปดหมื่น บาทต่อเดือน นี่ครับก็จะมีตัวอย่างแบบนี้ ด้านในก็จะเป็นลวดลาย แล้วก็มีข้อความต่างๆ ก็ถือว่าเป็นสมุดที่ช่วยลดความเครียดให้กับคนอย่างมากเลยครับ หรือจะเป็นเล่มนี้ลงขายตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ ปัจจุบันก็ยังนิยมมากๆเลย ตัวอย่างภายในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลวดลายต่างๆ คนมักจะชอบระบายมากๆเลย มันช่วยสร้างความผ่อนคลาย เลื่อนลงมาด้านล่าง เราก็จะเห็นคนรีวิวนะ มีวิดีโอ แล้วก็มีรีวิว จะสังเกตเห็นว่าปัจจุบันปี สองพันยี่สิบห้า ก็ยังมีคนซื้อแล้วก็รีวิวอยู่ ลองคำนวณดูเล่มนี้สร้างรายได้ราวๆ หนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญต่อเดือน ที่เป็นเงินไทยประมาณ สี่แสน บาท ส่วนในแพลตฟอร์มอย่าง Etsy ยกตัวอย่างร้านนี้เปิดมาแล้ว สอง ปี ขายได้ หกพัน กว่าเซลล์ ตอนนี้มี Product หนึ่ง ร้อยแปดสิบเก้า ชิ้น หน้าตา Product ในร้านก็จะมีภาพระบายสีนี้ครับ เป็นภาพระบายง่ายๆ เหมาะสำหรับเด็กๆ แบบนี้ หลากหลายสไตล์ด้วยกัน บาง Product ก็จะมีหน้าปกให้ดูด้วย รีวิวก็เป็นรีวิวจากลูกค้ามากมายหลายชิ้นนะครับ ก็สร้างรายได้ไปกว่า หนึ่งหมื่น เหรียญ หรือราวๆ สามแสน บาท อีกร้านหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะทำมาแล้ว สอง ปี ขายไปกว่า สองหมื่นหกพัน เซลล์ รีวิว สองพันหกร้อย กว่ารีวิวนะครับ มีสินค้าอยู่ สองร้อยสามสิบเอ็ด รายการ ส่วนใหญ่สินค้าก็จะเป็นลวดลาย หลากหลายสไตล์ สวยงาม มีทั้งรูปสัตว์ พืช แฟนตาซี หรือรูปอื่นๆมากมายนะครับ รีวิวก็จากลูกค้าหลายคนด้วยกัน รายได้ของเขาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าเหรียญ ก็ตีเป็นเงินไทยประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสน ร้านต่อไปนะครับ มาดูร้านที่เปิดมาแล้ว สิบ ปีนะครับ ยอดเซลล์ของเขาสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน กว่าเซลล์ด้วยกัน รีวิวมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน รีวิว เขาจะมีงานหลากหลายสไตล์นะ รวมถึงงานที่เป็นภาพระบายสีก็ค่อนข้างขายดีนะครับ มีทั้งธีมสัตว์อาหาร รถ แล้วอื่นๆอีกมากมาย งานหลากหลายสไตล์ สินค้าของเขามีมากถึง เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด รายการ เดี๋ยวเราไปดูรายได้ของเขากัน รายได้ของเขาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน กว่าเหรียญ ตีเป็นเงินไทยประมาณ สิบ ล้านบาท ทุกคนเห็นไหมครับว่าสินค้าที่เป็นรูปแบบดิจิตอลแบบนี้สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ และผลิตงานเพียงครั้งเดียว มันสามารถขายให้กับเราได้ซ้ำๆซ้ำๆหลายๆครั้ง เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอย่าง ซึ่งผมได้นำเสนอไปหนึ่งคลิปแล้วก็คือคลิปนี้นะครับ ใครยังไม่ได้ดูก็สามารถไปดูได้ ที่เขาสร้างรายได้ สองแสนสามหมื่น เหรียญต่อเดือน แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูยอดบน Etsy ของเขาแล้วกัน เขาทำมา สอง ปี ขายไปกว่า แปดหมื่นหกพัน เซลล์ มีรีวิว ห้าพันเจ็ดร้อย กว่ารีวิว มีงานเพียงแค่ เก้าสิบสาม ชิ้นเท่านั้นนะครับ นี่ภาพของเขาจะเป็นภาพระบายสีทั้งนั้นเลย ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับเขาอย่างมหาศาลเลย เวลา สอง ปีบน Etsy เขาสร้างรายได้ไปกว่า สองแสน เหรียญ ตีเป็นเงินไทยประมาณ หก ล้านบาท และไม่เพียงเท่านั้นนะครับ อย่างที่ผมบอก ทำงานครั้งเดียว มันสามารถขายได้ซ้ำๆแล้วใช่ไหมครับ แล้วงานที่เราทำครั้งเดียวนั้น มันสามารถขายหลายแพลตฟอร์มได้ด้วย อย่างเช่น เราเอามาลงใน Etsy เสร็จแล้ว เราจะเอาไปลงขายใน Amazon ซึ่งจะรวบรวมทำเป็นสมุด เดี๋ยวจะพาไปดูครับ นี่คือเว็บไซต์ e-commerce ระดับโลกอย่าง Amazon ซึ่งทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว ผมพามาดูสมุดตัวนี้ครับ ซึ่งเขามีสมุดอยู่ สองร้อยแปดสิบหก เล่มด้วยกัน แล้วติด bestseller หลายเล่มมากๆ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างส่วนหนึ่งนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเขาจะเน้นเป็นตัวการ์ตูน character เพื่อเล่าเรื่องหรือสื่อกิจกรรมต่างๆ ทุกคนก็สามารถดูเป็นแรงบันดาลใจเป็นไอเดียได้ นี่ครับ ภาพง่ายๆแบบนี้ก็ได้รับความนิยมมากๆเลยในหมู่ต่างชาติ เพราะว่าเขาระบายเพื่อความผ่อนคลาย แล้วด้วยความที่ ตัวการ์ตูนมันน่ารัก มันทำให้คนอยากที่จะซื้อมาระบายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของภาพตัวอย่างที่เขาขายอยู่บน Amazon ถ้าใครอยากดูก็สามารถ search เข้าไปดูเพิ่มเติมได้ ยกตัวอย่างเช่น เล่มนี้เล่มเดียวนะของเขา เล่มนี้เล่มเดียวขายดีมากๆจนติด best seller เป็นอันดับต้นๆของ Amazon ทุกคนจะสังเกตเห็นว่า rank อยู่ที่ ห้าสิบแปด ซึ่งติด top ของสมุดขายดีเลย ซึ่งเราเอามาคำนวณเพียงแค่เล่มเดียว สร้างรายได้ประมาณ ห้าหมื่น เหรียญต่อเดือน หรือราวๆหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ นี่แค่เพียงเล่มเดียวเท่านั้นนี่ครับ ภายในก็จะเรียบง่ายแบบนี้ เราก็สามารถทำไม่ยากเลยนะ ทุกคนก็สามารถไปลองดูเพิ่มเติมได้ ซึ่งจริงผมได้นำเสนอเอาไว้หลายคลิปแล้ว คนมักจะถามผมเสมอว่าทำตอนนี้ยังทันไหม ผมได้รับคำถามนี้ก่อนที่คนนี้จะลงสมุดเล่มแรกๆด้วยซ้ำ ในตอนนั้นคนก็ทำสมุดระบายสีกันเยอะ และมียอดขายจำนวนมาก แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าลายเส้นง่ายๆแบบนี้ คนส่วนใหญ่จะชอบมากๆ ซึ่งจริงๆมันก็มีคนทำอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่สร้างเอกลักษณ์ใส่ความเป็นตัวของตัวเองลงไป ใส่สไตล์ของตัวเองลงไป หรือใส่ story ของตัวเองลงไปแบบทำภาพให้มันดูดุกดิกน่ารัก มันเลยเกิดเป็นช่องว่างของตลาดตรงนี้ นั่นแหละครับ การที่เราหาช่องว่างของตลาดเจอ แล้วมีคนชอบ มีคนซื้อ มันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยในการทดลองทำสิ่งที่มันแตกต่าง สิ่งที่ไม่ได้ทำเหมือนคนอื่นๆ และต้องมาจากสิ่งที่เราชอบด้วย มันเลยทำให้ผมไม่เคยกลัวเลยครับว่านักเรียนที่ผมสอนไปในการทำภาพระบายสีจะมาแย่งตลาด เพราะว่าตลาดมันกว้างมากๆ ถ้าคุณเข้าใจคำว่า niche และถ้าใครประสบความสำเร็จการทำภาพระบายสีหรือขายไฟล์ ผมก็จะดีใจมากๆเลย และถ้าคุณมีพื้นฐานตรงนี้ คุณอยากจะต่อยอดไปทำสมุดหรือทำไฟล์อื่นๆ ผมคิดว่าเจาะตลาดนี้สำหรับผู้เริ่มต้น ถือว่าเป็นโอกาสในการหารายได้ แล้วมันก็ทำง่ายสุดๆ สถิติเหล่านี้เกิดจากการที่ผมเฝ้าติดตาม และให้คำปรึกษาสำหรับคนที่ทำภาพระบายสีลงขายในแพลตฟอร์มต่างๆ และขายงานหลากหลายรูปแบบ ผมเลยอยากผลักดันให้ทุกคนมีทักษะในการสร้างภาพระบายสี ให้ทุกคนมองเห็นโอกาส และสามารถนำทักษะตรงนี้ไปต่อยอดไปสานฝันของตัวเองได้ และถ้าใครมีทักษะในการวาดภาพอยู่แล้ว หรือถนัดในการวาดภาพที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่แล้ว ก็สามารถเอาทักษะการวาดภาพของตัวเองมาใช้ได้เลยครับ ผมแนะนำเลย เพราะว่าการวาดมันมักจะมีคุณค่าในตัวของมันเองอยู่แล้ว แต่ถ้าวาดไม่ทัน ผลิตงานเยอะๆไม่ทัน แนะนำให้ใช้ AI ร่วมด้วย ผมเองก็ใช้ AI ร่วมกับการวาดเองบนอุปกรณ์อย่าง iPad ผมก็จะวาดตอนที่ว่างๆ ต้องการความผ่อนคลาย และภาพที่วาดนั้นก็สามารถเอามาขายบนแพลตฟอร์มที่ชาวต่างชาติเข้าถึงได้ เลยทำให้เราสามารถสร้างเงินดอลลาร์โดยที่เรานั่งอยู่ที่ไหนก็ได้ ยกตัวอย่างรายได้ส่วนหนึ่งของผมแล้วกัน จะเป็นออเดอร์จาก Etsy อย่างเช่นออเดอร์นี้ผมจะได้ สิบห้า ดอลลาร์นะครับ ถัดมาก็จะมี สอง ดอลลาร์ สาม ดอลลาร์ ห้า ดอลลาร์นะครับ ไล่มาเรื่อยๆ ก็จะมี เก้า ดอลลาร์ แล้วแต่ Product ที่เราจะขายด้วย ก็จะมีออเดอร์มากมายเข้ามาแบบนี้ครับ มันก็จะขายตัวมันเอง โดยที่เราไม่ต้องสต็อกสินค้าครับ เป็นรายได้เป็นเงินดอลลาร์เข้ามาแบบนี้ ทีนี้ผมจะเข้ามาหลังบ้าน มาดูที่ออเดอร์ สิบห้า ดอลลาร์ ว่าใครเป็นคนซื้อ มันจะสามารถดูได้ นี่ครับ ออเดอร์ สิบห้า ดอลลาร์ ผู้ที่ซื้ออยู่สเปนครับ นี่ครับ ก็จะมีชื่อผู้ซื้อ เห็นไหมครับ สิบห้า ดอลลาร์ ถ้าเป็นอย่าง Etsy เขาก็จะมีการหักค่าธรรมเนียมอยู่นะ ก็สามารถกดดูตรงนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่าผมโดนหักค่าธรรมเนียมไปเท่าไหร่ แล้วก็เหลือเท่าไหร่ มันสามารถดูได้ ก็ให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ ทีนี้เราไปดูขั้นตอนกันดีกว่า ขั้นตอนแรกเราก็เข้ามาที่เว็บไซต์ Etsy หรือ Amazon ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ชาวยุโรปใช้ซื้อสินค้า ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่จับต้องได้ หรือเป็นสินค้าดิจิตอล เราก็พิมพ์ค้นหาลงไปเลย อย่างเช่น พิมพ์ค้นหา coloring page เราอยากจะค้นหารูปอะไร อย่างเช่นอยากจะค้นหารูปแมว เราก็พิมพ์ลงไป ค้นหาแบบนี้ อ่ะ แบบนี้เขาเรียกการ research นี่ เราก็จะเจอภาพแมวที่มีคนลงขายมากมาย หลากหลายสไตล์ หลากหลายแบบ มีทั้งรูปแบบแฟนตาซี รูปแบบที่อยู่กับใบไม้ รูปแบบที่อยู่กับขวดแก้ว รูปแบบที่อยู่กับห้องนั่งเล่น รูปแบบที่พักผ่อน รูปแบบที่เป็นธีมคริสต์มาส หรือรูปแบบต่างๆ โอ้ มันมีมากมายเลยครับทุกคน แล้วทีนี้เราจะ research ดูว่าลูกค้าชอบแบบไหน แล้วสไตล์เส้นแบบไหน สไตล์ลายเส้นแบบไหน รูปภาพ character แบบไหนที่ลูกค้าชอบนะครับ เราก็จะมาคัดแล้วก็ research เพื่อหาความต้องการของลูกค้านั่นเองนะ และแบบไหนโดดเด่นที่สุด แบบไหนที่ลูกค้าคลิกซื้อนะครับ นี่คือการ research เป็นขั้นตอนแรกเลยที่สำคัญมากๆต่อการตัดสินใจทำภาพอะไรลงมาขาย สมมุติว่าเรา research ได้แล้วแบบนี้ เรา research ได้ไอเดียแมวแล้วเราจะทำภาพระบายสี เราจะสร้างด้วย AI จริงๆมันมีหลาย AI นะครับ มันมี Midjourney มี AI อะไรอีกมากมาย ซึ่งถ้าใครอยากจะลองใช้งาน ผมจะมีคลิปหนึ่งที่พาคุณลองใช้ AI สร้างรูปภาพหลายตัวด้วยกัน ลองดูในช่องนะครับ มันจะเป็นคลิปยาวที่พาใช้ AI สร้างรูปภาพ ไปลองใช้ตัวนั้นได้ ซึ่งคลิปนี้จะให้ทุกคนที่เป็นมือใหม่ดูกระบวนการก่อน AI ตัวนี้ก็จะมีค่าบริการเช่นเดียวกัน แต่จะมีให้ทดลองใช้งานฟรี แต่การใช้งานฟรีก็จะจำกัด อย่างเช่นจำกัดว่าเราสร้างรูปภาพได้จำนวนเท่าไหร่ น้อยลง หรือเราจะสร้างมากขึ้นเราก็ต้องจ่ายค่าบริการ สิบ ดอลลาร์นะครับ เริ่มต้นประมาณ สิบ ดอลลาร์ มี AI หลายตัว ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะใช้ตัวไหน ตัวไหนสร้างได้สวย ตัวไหนสร้างได้ดี ซึ่งในคลิปนี้ผมจะให้ทุกคนลองดูตัวนี้แล้วกัน เพราะว่ามันมีเครดิตให้ใช้งานฟรี แต่จริงๆผมจะใช้ตัวอื่นในการสร้างนะครับ แต่แนะนำให้มือใหม่ทดลองกับตัวนี้ก็ได้ เราจะเอา prompt ตรงนี้มาใส่ เราจะใช้ AI ChatGPT ช่วยคิดก็ได้ว่าเราจะเอา prompt อะไรมาใส่ให้ได้รูปตามที่เราต้องการ แต่ว่าให้ทุกคนเห็นภาพคร่าวๆก่อน อ่ะ อย่างเช่นผมพิมพ์ prompt ง่ายๆ ลงไปแบบนี้ คุณสามารถใช้แปลภาษาในการแปลก็ได้ ก็เขียนว่าสำหรับภาพระบายสีแล้วก็ใส่ว่าคุณต้องการภาพอะไรครับ แล้วก็มากดสร้างแล้ว AI ก็จะโหลดเพื่อสร้างภาพให้กับเราอ่าออกมาแบบนี้นะครับ ค่อนข้างแม่นเลย เราก็จะได้ภาพแบบนี้ออกมานะครับ เราก็เซฟไป เราอาจจะเอาไปปรับปรุงให้เส้นคมชัดมากขึ้น หรือเอาไปลบบางส่วนที่เราไม่ต้องการออกก็ได้ นั่นเป็นอีกกระบวนการหนึ่ง แล้วเราก็รวบรวมออกมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เพื่อที่เราจะเอาไปอัปโหลดเพื่อวางขาย การเซฟเป็น พี ดี เอฟ ถ้าจะเอาแบบง่ายๆ ก็มาใช้โปรแกรม Canva ก็ได้ อย่างเช่นเราทำไปเรื่อยๆ แบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเราต้องการเซฟ เราก็กดแชร์มุมขวา แล้วดาวน์โหลดเป็น พี ดี เอฟ อ่าสำหรับพิมพ์ก็ได้นะครับ เราก็จะได้ไฟล์ พี ดี เอฟ หนึ่งไฟล์ เอาไว้ไปขายแล้วครับ เราจะเอาไฟล์นี้ไปขายหรือไปอัปโหลดบนแพลตฟอร์มอย่าง KDP Amazon เพื่อให้เขาเอาไฟล์ของเราไปปริ้นทำเป็นสมุด แต่ถ้าขายใน Etsy ลูกค้าก็จะเอาไฟล์ตัวนี้เปิดแล้วก็กดปริ้นได้ทันทีนะครับ ก็จะเป็น สอง รูปแบบในการขายด้วยกัน ส่วนภาพหน้าปกถ้าใครอยากจะสร้างเราก็สามารถเอาภาพต่างๆ มาจัดวางบน Canva ก็ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ผมทำเอาไว้ให้ดูนะครับ นี่เป็นรูปสัตว์แบบนี้อ่าแล้วเราอาจจะลงสีให้ดูแบบนี้ด้วยก็ได้ นี่ก็เด็กๆ เด็กๆก็จะระบายตามสีที่เราลงเอาไว้ให้เป็นตัวอย่างได้ ตัวนี้ก็จะเป็นลาย pattern นะครับนี่ดอกไม้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปสัตว์ที่เป็นยูนิคอร์นมีเขาเหมือนยูนิคอร์นตัวนี้ก็จะเป็นแนวแฟนตาซีขึ้นมาหน่อย เป็นดอกไม้ เป็นลวดลาย pattern แบบนี้คนจะนิยมเพราะว่าเขาจะระบายเพื่อความผ่อนคลายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ผมทำเอาไว้ให้ดูนะ ก็จะเป็นหลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับไอเดียของเราว่าเราอยากจะได้ภาพแบบไหน อ่า นี่รองเท้าเราก็จะมีดอกไม้อะไรแบบนี้ ก็เป็นไอเดียที่สร้างสรรค์ขึ้นมาหน่อย พวกภาพเหล่านี้ก็จะเป็นภาพที่เราจะใช้ AI ในการสร้างเหมือนที่ผมสาธิตให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ด้วยกัน อ่ะ ถ้าเป็นอย่าง KDP Amazon ใช่ไหมครับ มันก็จะสามารถอัปโหลด อีบุ๊กได้ อัปโหลดสมุดได้ปกออนปกนะครับ เราเอาไฟล์ พี ดี เอฟ มาอัปโหลด เวลาลูกค้าซื้อ เราไม่ต้องออกต้นทุนนะ ทางแพลตฟอร์มจะพิมพ์สมุดออกมาเป็นเล่มเลย แล้วก็จะส่งให้กับลูกค้าถึงที่บ้านนะครับทั่วโลกเลย แล้วเราจะได้รับรายได้จากค่าลิขสิทธิ์ของผลงานของเรานะครับเป็นส่วนแบ่งถ้าเป็นแพลตฟอร์มนี้ หลักการง่ายๆก็คือเรากรอกข้อมูลของสมุดเราตั้งค่าสมุดเราว่าไซส์เท่าไหร่ แล้วก็เอาหน้าปก แล้วก็เนื้อหาด้านในมาอัปโหลด สอง ไฟล์ ถ้าเป็นบน KDP Amazon นะครับ แล้วเราก็สามารถตั้งราคาขายสมุดของเราได้นี่ครับ ตั้งได้ทุกแพลตฟอร์มของ Amazon เลยนะครับ เราจะเห็นกำไรต่อเล่มเลยนะ ข้างหลังว่าเราได้เท่าไหร่ ส่วนอีกหนึ่งแพลตฟอร์มอย่าง Etsy ตัวนี้เขาจะขายเป็นรูปแบบไฟล์ เราก็จะเลือกเป็น Coloring Book แล้วก็ขายเป็นดิจิตอลเลือกเป็น AI Generate ตรงนี้ถ้าใครทำจาก AI แต่ถ้าใครวาดเองก็เลือกตรงนี้ได้ ทีนี้เขาก็จะให้ใส่ข้อมูล เช่นเดียวกันว่าชื่อ Product เราอะไร แล้วก็อัปโหลดรูปภาพได้สูงสุด ยี่สิบ รูปภาพ ทีนี้ผมจะอัปโหลดให้ดูเป็นตัวอย่าง เราก็ลากเข้ามาใส่แบบนี้ ถ้าเรามีรูปภาพสินค้าของเราเราก็ลากมาใส่แบบอ่าเลื่อนลงมาก็จะมีไฟล์ให้เราอัปโหลด เราก็ลากไฟล์ พี ดี เอฟ ของเราที่เราจะขายเอามาใส่แบบนี้นะครับ ก็กรอกรายละเอียด แล้วก็ตั้งราคาตรงนี้ เราก็สามารถตั้งได้ว่าเราจะขายเท่าไหร่ ส่วนสต็อกจริงๆมันก็ไม่มีจำกัดอยู่แล้ว มันเป็นรูปแบบไฟล์นะครับ มันสามารถขายได้ไม่จำกัด แต่ว่าเราสามารถกรอกได้สูงสุด เก้าเก้าเก้า เราก็กรอกสูงสุดไปเลยก็ได้ แล้วก็ตั้งค่าอื่นๆ เพิ่มเติมใส่แท็กที่ลูกค้าจะ search แล้วเราก็กดเผยแพร่ แล้วก็จะมี Digital Product เอาไว้ขายให้กับชาวต่างชาติเพื่อรับรายได้เป็นดอลลาร์แล้วครับ ซึ่งแพลตฟอร์ม Etsy ตัวนี้เขาก็จะมีค่าธรรมเนียมนะ เราอาจจะต้องศึกษาค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม จริงๆผมจะมีคลิปที่พูดถึงค่าธรรมเนียมของ Etsy เอาไว้แล้วว่าเราขายเขาจะหักเท่าไหร่นะครับ แล้วลงขายจะหักเท่าไหร่ เปิดบัญชีจะต้องเสียเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็น KDP Amazon ก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือน Etsy นะครับ ก็จะแตกต่างกัน แต่ทั้งหมดผมก็จะมีสอนเอาไว้อยู่แล้ว ไม่เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถเอาภาพระบายสีตรงนี้ไปต่อยอดในแพลตฟอร์มอื่นๆ อย่างเช่นเราเอาไปอัปโหลดบนเว็บไซต์ Stock Photo หรือเว็บไซต์อื่นๆ ที่รับงานประเภทภาพจาก AI หรือภาพที่เราวาดเองที่เป็นลายเส้นแบบนี้เราก็ต้องลองดูแต่ละแพลตฟอร์มว่ามีแพลตฟอร์มไหนรับบ้าง ก็ช่วยให้เราสามารถทำงานครั้งเดียวขายได้หลายแพลตฟอร์มเลยครับ แค่คุณเปิดใจพร้อมที่จะพัฒนาทักษะใหม่ๆ ในการใช้ AI สร้างภาพลายเส้น คุณก็จะทันต่อยุคสมัย ถ้าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนชีวิต คุณต้องพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยครับ และถ้าใครมีทักษะตรงนี้คุณสามารถต่อยอดไปทำสมุดรูปแบบอื่นๆ หรือไฟล์ดิจิตอลรูปแบบอื่นๆได้ เพียงแต่สิ่งที่ผมนำเสนอตรงนี้เป็นรูปแบบ niche evergreen ที่มันสามารถขายตัวมันเองได้ตลอด เพราะความต้องการของตลาดยังมียังไม่ตกเทรนด์ผมเจาะ niche ลงมาให้คุณแล้ว คุณเพียงแค่เจาะลงไป ย่อยๆ ลงไปอีกว่าคุณจะทำสไตล์แบบไหนนี่แทบจะเป็น key ที่สำคัญมากๆเลย key ราคาแพงมากๆเลย ถ้าใครทำด้านนี้อยู่แล้ว เมื่อดูคลิปนี้จบแล้วแทบจะต้องรีบกลับไปปรับปรุงสมุด ปรับปรุงแนวทาง เพื่อที่จะสามารถสร้างยอดขายได้มากยิ่งขึ้น และคุณโชคดีมากๆเลยครับ ที่ได้ดูคลิปนี้ สุดท้ายนี้อยากจะบอกทุกคนว่าไม่มีอะไรบนโลกใบนี้ได้มาแบบฟรีๆ ทุกความสำเร็จต้องลงมือทำเทคนิคที่ผมนำมาแนะนำเทคนิคที่ผมนำมาบอก ผมลองผิดลองถูกมามากหลายปีกว่าที่ผมจะนำมาสรุปมาสอนเป็นขั้นตอน เพื่อให้คนศึกษาข้อมูลได้อย่างถูกต้อง ไม่ต้องลองผิดลองถูกจนทำให้ผิดเงื่อนไขของแพลตฟอร์มต่างๆ เป็นสิ่งที่ผมได้ทดสอบมาแล้ว คุณจะได้เรียนรู้ได้อย่างง่ายๆ และไม่มี Passive Income ใดที่ไม่ต้องทำอะไร เป้าหมายคือการสร้างบางสิ่งที่ทำให้เราไม่ต้องผูกขาดกับเวลา และมันสามารถสร้างรายได้ให้กับเราอยู่เรื่อยๆ เริ่มต้นวันนี้ครับ สร้างระบบที่ทำให้คุณเป็นเจ้าของเวลา เพราะในที่สุดคุณควรจะควบคุมชีวิตของคุณเอง ไม่ใช่ให้ชีวิตควบคุมคุณ เริ่มวางแผนชีวิตของคุณวันนี้ เพื่อวันพรุ่งนี้ที่คุณควบคุมได้ แล้วพบกันในโลกใบใหม่ คุณสามารถเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ได้ด้วยตัวคุณเอง โดยที่คุณแทบไม่ต้องลงทุนอะไรเลย แต่ถ้าใครไม่อยากลองผิดลองถูก อยากเรียนแบบเป็นขั้นตอนเจาะลึก อยากเรียนเทคนิคที่ผมใช้ ผมจะแชร์เอาไว้ให้คุณได้เรียนรู้ในคอร์สเรียนของผม ใครที่สนใจ สามารถเข้ามาอ่านรายละเอียด หรือลงทะเบียนเรียนได้เลยนะครับ ระบบของผมจะรองรับทั้งบัตรเครดิต และการโอนเงิน ส่วนใครอยากเรียนรู้เรื่องอื่นๆ ผมแชร์ไว้ให้ในช่องให้คุณได้เรียนรู้แบบฟรีๆ ฝากกดติดตามช่องของผมเอาไว้ด้วย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ